อาการบาดเจ็บที่เอ็นกล้ามเนื้อหรือ tendon ไม่ว่าจะบาดเจ็บที่เอ็นเข่า เอ็นหัวไหล่ หรือเอ็นร้อยหวาย ก็สามารถฟื้นฟูให้ดีขึ้นได้ ถ้าออกกำลังกายถูกวิธี
รูปแบบการฝึกที่แนะนำในช่วงเริ่มต้นของการฟื้นฟูคือ isometric training โดยมี 3 ปัจจัยในการฝึกเพื่อฟื้นฟูและเสริมสร้างความแข็งแรงของเอ็นกล้ามเนื้อคือ
1. Times ต้องใช้เวลาในการฝึกอย่างน้อย 30 วินาที
2. Tension น้ำหนักหรือแรงต้านต้องมีความท้าทายมากพอ การฝึกที่น้ำหนักเดิมต่อเนื่องโดยไม่มีการเพิ่มน้ำหนักเลย จะทำให้การฟื้นฟูเกิดได้ช้าหรือไม่เกิดเลยค่ะ
3. Volume จำนวนเซตที่ใช้และความถี่ในการฝึก แนะนำให้ฝึก 3-5 เซต และ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ เพราะกระบวนการคอลลาเจนซินเทซิสสังเคราะห์คอลลาเจนเพื่อซ่อมแซมและเสริมสร้างเอ็นกล้ามเนื้อจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 36 ชั่วโมงหลังฝึกเสร็จ ไม่แนะนำให้ฝึกติดกันในทุกๆวัน
เจ็บเอ็นหัวเข่าบริเวณลูกสะบ้า ฝึกด้วยท่า Wall Sit หรือ Leg Extension Hold
เจ็บเอ็นไบเซปส์บริเวณไหล่ด้านหน้า ฝึกได้ด้วยท่า Isometric Push-up หรือ Isometric Bench Press
เจ็บเอ็นร้อยหวาย ฝึกด้วยท่า Isometric Single Leg Calf Raise
เจ็บเอ็นข้อศอกด้านนอก ฝึกได้ด้วยท่า Wrist Extension Hold